องคตคอนวอยวสอง
องคตครับ
ขบวนคอนวอยภารกิจ MSR เส้นทาง JUBA-MANGALLA ขออนุมัติการเคลื่อนย้ายในการสำรวจ
องคตรั้วสองวแปด
โมบายสี่ระวังแซงซ้ายนะ องคตคอนวอยอสอง
Mobile two send over.
Uh, can you catch us? I didn't see your car. โมบายสามผ่านจุด checkpoint สองเรียบร้อย
เป็นถนนลูกรังค่อนข้างยากลำบากให้ ระมัดระวังในการขับขี่ด้วย
โมบายสองรับทราบ โมบายสามรับทราบ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาติดตามการปฏิบัติภารกิจของกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่สอง ตอนเส้นทางสู่สันติภาพกันครับ เส้นทางจากเมืองหลวงคือเมืองจูบาสู่เมืองมังกาลาระยะทางรวม เจ็ดสิบแปด กิโลเมตร คือหนึ่งในเส้นทางส่งกำลังบำรุงหลักของสหประชาชาติ ซึ่งใช้ในการสนับสนุนภารกิจของอันมิส ทั้งยังเป็นเส้นทางสัญจรหลักของประชาชนชาวเซาท์ซูดาน หลังจากที่กองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่สองได้รับมอบภารกิจจากสหประชาชาติในการปรับปรุงซ่อมแซมเส้นทางการส่งกำลังบำรุงหลักระหว่างเมืองจูบาถึงเมืองมังกาลาฝ่ายอำนวยการและผู้บังคับหมวดที่เกี่ยวข้องได้ประชุมวางแผนเพื่อเตรียมเคลื่อนย้ายกำลังพล และตรวจยุทโธปกรณ์ให้มีความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจ โดยคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่และกำลังพลของกองร้อยตามแนวทางการปฏิบัติของสหประชาชาติและนโยบายของผู้บังคับกองร้อยที่เน้นย้ำเรื่องกฎระเบียบข้อควรปฏิบัติและข้อควรงดเว้นเป็นสำคัญ
มีเด็กนะครับ มีเด็กวิ่งวิ่งข้ามถนนนะครับ ระ
ในระหว่างเดินทางออกสำรวจพื้นที่ทำให้เราได้เห็นสภาพบ้านเมืองความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ และการจราจรที่คับคั่งของเมืองจูบา ตลอดเส้นทางระหว่างเมืองจูบาถึงเมืองมังกาลา มีผู้พลัดถิ่นนับแสนชีวิต ที่พลัดพรากจากถิ่นฐาน ไม่ว่าจะด้วยภัยธรรมชาติ หรือความขัดแย้งระหว่างชาติพันธุ์ ต่างมีชีวิตอยู่ท่ามกลางความยากลำบาก ขาดแคลนและเสี่ยงอันตราย เฝ้ารอคอยความช่วยเหลือ ด้านอาหาร น้ำดื่ม ยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย และสิ่งจำเป็นอื่นๆ อีกจำนวนมาก เมื่อทีมสำรวจเดินทางถึงเมืองมังกาลา ได้ทำการสำรวจสภาพพื้นผิวถนน สภาพโดยทั่วไปเป็นถนนลูกรัง ชำรุดเสียหาย มีหลุมขนาดใหญ่หลายแห่ง ทำให้มีความยากลำบากในการสัญจรไปมาของประชาชนในพื้นที่ และส่งผลกระทบต่อการส่งกำลังบำรุงหลักของสหประชาชาติ ระหว่างการสำรวจพื้นที่นั้นได้พบกับผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่ ซึ่งให้การต้อนรับทหารไทยเป็นอย่างดี แสดงให้เห็นถึงมิตรภาพและการต้อนรับอันอบอุ่น ที่สื่อผ่านทางแววตา รอยยิ้ม และการเจรจา ตลอดจนการโบกมือทักทายสวัสดี แม้ว่าการปฏิบัติภารกิจในพื้นที่จะมีความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า หรือสภาพอากาศจะร้อนสักเพียงใด เพียงแค่ได้เห็นรอยยิ้มของเด็กๆ และประชาชนในพื้นที่ที่มอบมิตรภาพให้ ก็ทำให้เราเหล่าทหารไทยหายเหนื่อยและมีกำลังใจพร้อมที่จะปฏิบัติภารกิจต่อไป นับเป็นความภาคภูมิใจของเราที่ได้ร่วมสร้างรอยยิ้มในแผ่นดินเซาท์ซูดาน